ธรรมะในชีวิตประจำวัน เรื่อง นึกถึงตอนเป็นเด็ก นึกถึงตอนเป็นเด็ก เคยนั่งรถไฟไปบ้านนอกกับย่า นึกถึงตอนเป็นเด็ก ช่วงปิดเทอมไปอยู่บ้านญาติที่จังหวัดระยอง นึกถึงตอนเป็นเด็ก เคยถูกหมาบ้ากัด ต้องฉีดยารอบสะดือสิบเอ็ดเข็ม นึกถึงตอนเป็นเด็ก ย่าเคยทำไข่เจียวใส่น้ำตาลให้กิน นึกถึงตอนเป็นเด็ก เคยสอบวิชาพิชคณิตได้ศูนย์คะแนน นึกถึงตอนเป็นเด็ก ต้องเรียนพิเศษทุกวัน นึกถึงตอนเป็นเด็ก เรียนอยู่โรงเรียนกินนอนเป็นเวลาเจ็ดปี นึกถึงตอนเป็นเด็ก พ่อเคยพาไปโรงหนัง ดูเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด นึกถึงตอนเป็นเด็ก แม่เปิดธรรมะให้ฟังเป็นประจำ มีอดีต มีปัจจุบัน มีอนาคต เราย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวในอดีต ที่มีทั้งทุกข์ มีทั้งสุข มีทั้งชอบและไม่ชอบ แต่ที่เราปฏิเสธไม่ได้ คือเรื่องราวทั้งหลาย เป็นความจริงที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต วงจรของอดีต ปัจจุบัน อนาคตยังหมุนต่อไป อดีตเป็นสิ่งเตือนใจให้เราต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพื่อไปพบกับอนาคตอันสดใส สมดังใจปรารถนาที่รออยู่